Xin chào xin chào วันสุดท้ายแล้วครับ ก่อนกลับบ้านก็ต้องแบบว่าแวะช้อปปิ้งซะหน่อย นี่เราอยู่ที่ตลาดเทศบาลประจำเมืองดานัง มีร้านเสื้อผ้าเปรียบเสมือนกับพวกโบเบ เดี๋ยวต้องไปโดนเนี่ย ต้องเจออะไรบ้างตามผมมาเลยครับ มีของขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่เด่นๆเนี่ยพวกเนี่ยครับกาแฟกาแฟนะครับ Xin chào xin chào ผู้คนเขาน่ารักเขาทักทายนะ Xin chào กันทุกร้านเลย มาสะดุดที่กาแฟชะมดเป็นกาแฟที่ขึ้นชื่อมากที่เวียดนาม ตอนแรกบอกห่อละ เท่านี้นี่เจอเดย์ก็ต่อเขาเหลือ เท่านี้ ก็เลยซื้อมาห้าห่อเรารับของฝากนะจ๊ะที่รัก เพื่อนๆ request มาอยากได้เสื้อแบบเวียดนาม เสื้อแดงอะแล้วแล้วตรงกลางเป็นดาวอะแล้วก็ชุดแบบเวียดนามแบบผู้หญิงอะเดี๋ยวต้องมาดูแล้วเดี๋ยวต้องมาต่อราคาครับ เพราะว่าพ่อค้าเก่าครับตามมามาใกล้ๆผมเขาบอกว่าเวลาต่อของเนี่ยอย่าเสียงดังเขาบอกว่าสามอันร้อยหนึ่งหกอันหนึ่งร้อย
อันนี้อันนี้หก
no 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 เอาอันเนี้ยหกอันหนึ่งร้อยงั้นไม่เอา ไม่เอา
โอเค
โอเคนะอ่าสามอันร้อยเจอพี่เดย์หกอันร้อยจบปิดจ็อบผมมาสะดุดอันเนี้ยหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ไม่เอาสี่สิบห้าอัน เจ็ดสิบไม่เอา ไม่เอา
ห้าสิบ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่างนั้นห้าสิบห้าแถมหนึ่งนะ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 โอเคได้แล้วครับห้าสี่หนึ่งแต่ราคาหนึ่งร้อยบาทเหลือห้าสิบบาทแล้วก็ห้าสี่หนึ่งด้วย กำเอิญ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 แปลว่าขอบคุณนะครับ แล้วเราก็เจอแล้วนะร้านชุดสาวเวียดนามซึ่งร้านนี้สวยมากงานปักก็มีงานเลื่อมก็มีนะครับผมอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ How much
อ่า
ร้อยห้าสิบ
ร้อยสามสิบไปก็นี่แน่
no อันนี้ baby อันนี้เด็กๆอ่ะอันนี้เด็กๆอ่ะงั้นไม่ซื้อต่อไม่ได้ไม่ประสบความสำเร็จ sorry นะโอเค เขาไม่ง้อเราด้วยเราอุตส่าห์ใช้มุกนี้แล้วก็อยู่ร้านขายผ้านะครับเรียกผ้าโพกอย่างนี้เนาะให้สาวๆ how much บาทเขาบอกไทยบาทนะ อ่า ไฟเขาบอกสองร้อยผมขอต่อเขาเหลือร้อยเดียว
ไม่
ไม่งั้นผมก็ไม่เอา โอเคโอเคโอเคตกลงดิวได้ครับ อ่าได้สวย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 เออ เอาปิดดิวครับห้าผืนจากผืนละสองร้อยเหลือร้อยหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรมากครับซื้อเสื้อก็เสื้อเป็นสัญลักษณ์เวียดนามเนาะราคาขายหน้าร้านเขาร้อยห้าสิบบาทต่อเหลือร้อยหนึ่งนะครับตามนั้น สรุปชุดนี้นะครับจากหกร้อยผมต่อเหลือสองร้อยห้าสิบแต่ซื้อสองชุดก็เป็นห้าร้อยเขาใจดีมากเขาแถมให้ให้ฟรีด้วยเพราะเขาเห็นว่าเออเราแบบโปรโมทร้านให้เขาน่ารักขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยอาจจะมีสองแบบแบบแรกก็อาจจะมองว่าทำไมพี่เดย์งกจังอีกแบบนึงก็อาจจะบอกว่าเออดีแล้วพี่เดย์รู้จักใช้เงินแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือไกด์ท้องถิ่นนะบอกเราแล้วถ้าเรามาช้อปปิ้งที่ตลาดเนี้ยเราสามารถต่อต่อรองราคาเขาได้นะต่อได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตกลงราคากันเลยผมก็เลยใช้สิ่งที่ตัวเองมีก็คือเราหาเงินตั้งแต่เด็กขายพวงมาลัยตั้งแต่เด็กเราก็รู้แล้วว่าค่าของเงินหรือว่าการจ่ายที่คุ้มค่าเงินเนี่ยเป็นอย่างไรที่ผมซื้อของทั้งหมดหลายอย่างมากเป็นจำนวนเงินคือ นี่เลยครับแค่นี้เลยซึ่งได้หลายอย่างมากเสื้อแดงเป็นดาวสีเหลืองเป็นเหมือนธงชาติของเวียดนามแล้วก็ได้ได้ชุดผู้หญิงเวียดนามได้ผ้าพันคอนะครับได้ขนมได้ช็อกโกแลตได้กาแฟคือได้หลายอย่างมากคุ้มค่ามากๆคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะบวกจะลบยังไงผมก็ยินดีน้อมรับคำติชมนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลคือเรามีเงินนะครับเราก็ต้องรู้จักใช้เงินซื้อของอย่างคุ้มค่าเงินครับผม